สำหรับเสรี กับผมนั้นคุ้นกันมาก เขาเรียกผมว่าพี่ โดยเรียกชื่อ เล่น เรียกพี่หมึกมาโดยตลอด เพราะว่าเขาเป็นน้องของเกษมหวังในธรรม ผู้ประกาศข่าวของสถานีวิทยุ ประเทศไทยหรือกรมโฆษณาการกรมประชาสัมพันธ์ คู่กับคุณแม่นชลานุเคราะห์ เป็นผู้ประกาศข่าวรุ่นแรกๆ ต่อมาก็มีคุณอาคมมกรานนท์ ท่านคงจะจำได้นะครับ เสรีนั้นเรียนอยู่ที่โรงเรียนนาฏศิลป์ มาโดยตลอด เมื่อจบการศึกษาก็เข้ารับราชการ ตั้งแต่เป็น ข้าราชการเล็กๆแต่ด้วยความสามารถ ก็ได้เติบโตขึ้นมาจนกระทั่ง ในตอนหลัง เป็นผู้อำนวยการกองสังคีต ซึ่งตำแหน่งนี้ คุณทวีศักดิ์เสนานรงค์เคยดำรงตำแหน่งมาก่อน เสรีนั้นเชี่ยวชาญในเรื่อง การแสดงมาก เรื่องโขนเรื่องอะไรต่างๆนานา เขาก็คลุกคลีอยู่มาโดยตลอด แล้วก็เป็นผู้ที่ สอดแทรกเรื่องตลก เข้าไปใน นาฏศิลป์ไทย แต่ก่อนนี้มีเหมือนกัน แต่ การแทรกตลกเข้าไปนั้น มันไม่ได้กลมกลืนกับเนื้อเรื่อง แต่สำหรับ เสรีนี่เขามีความสามารถพิเศษ เขาสามารถที่จะสร้าง เรื่อง ตลกเข้าไป โดยมี ลูกน้องของเขา ผมเรียกดำ ชื่อจริงนะ่ะมันติดอยู่ที่ริมฝีปากแต่ไม่ใช่ชื่อหนวดนะ นั่นก็เป็นคนที่สืบทอด เสรีมาได้เป็นอย่างดี เสรีนั้น ได้เคย เล่นละคร เรื่องเวสสันดร คู่กับผมมา เขารับบทเป็นตัวชูชก ผมเป็นตัวอำมาตย์ ซึ่งยุยงส่งเสริมให้เสรี กิน ในตอนนั้นน้ำผึ้ง ก็รับบทเป็น ตัวเอกเลยทีเดียวนะครับ คือตอนนั้นก็ที่ทางดูเหมือนจะเป็น ชักเลือนๆ ก็ให้น้ำผึ้งหม่อมหลวงสรารีนี่เป็นตัวเอก ตอนที่ พระเวสสันดรเนี่ย ให้ ลูก กัณหาชาลีให้แก่ ชูชก เสรีเล่นตีบทแตก ในตอนนั้น เราก็ได้ไปถ่ายทำกันอยู่ จนกระทั่ง จบเรื่อง เสรีนั้นเป็นคนที่ตลก ในชีวิตของเขา มีแต่เรื่องทีเล่นทีจริง ส่วนมากจะมีทีเล่นมากกว่าทีจริง สนิทสนมกันมาก เพราะ ภรรยาของเขา อาจารย์นพรัตน์ซึ่งเป็นอาจารย์นาฏศิลป์ ที่มีชื่อเสียง นพรัตน์นั้นเป็นลูกของครูอบชัยวสุ แล้วก็มาแต่งงานกับเสรี นพรัตน์ภรรยาของเสรีนั้น เป็นนักเรียนนาฏศิลป์ ชั้นเดียวรุ่นเดียวกับภรรยาของผม เขาก็ยังติดต่อกันอยู่เสมอเสมอ ก็เรียกว่ามีความ สนิทสนมกัน ตั้งแต่ตัวของเสรีเอง แล้วก็ยังมีความสนิทสนม ทางด้านภรรยาของเขากับ ภรรยาของผมด้วย สมัยก่อนตอนที่เขา ว่าการเกี่ยวกับเรื่องนาฏศิลป์เกี่ยวกับเรื่องโขน ตอนที่ยกรบ เวลาซ้อมยกรบกัน ที่นั่นผมก็เข้าไป คลุกคลีอยู่ด้วย ก็เห็นว่า พิณพาทย์ หรือตอนที่ กำลังทำเพลงตอนที่ยกรบ มันรู้สึกว่ามันควรจะเอาจังหวะรุมบ้าเข้าไป ผมก็บอกเสรีบอกว่าเสรี ลองให้ พิณพาทย์เล่น ริมฝั่งน้ำหน่อยสิ เสรีเขาบอกเอางั้นใช่ไหมครับบอกเอาลองเล่นดูก่อนแล้วกัน ริมฝั่งน้ำพรำเพลอละเมอครวญเคยคืนจวนเดินตะริงไปอีกใจจะชื่นโจลุน ปรากฏว่าพอดนตรีเล่นริมฝั่งน้ำพวก โขนที่เล่นยกรบอยู่โอ้โหเต้นกันเยี่ยมเยี่ยมเลยทีเดียว เสรีบอกว่าแหมมันก็สนุกนะแต่เวลาจะเอาเป็นแบบแผนจริงๆเขาผู้ใหญ่คงเลยทีเดียว นั่นก็เป็นเรื่องที่เรา เล่นๆกันมาโดยตลอดเลยทีเดียว ในระยะหลัง ก็หลังจากเขาเกษียณอายุไปแล้วก็ไม่ค่อยได้พบกัน